Madam ming Makeup and Skincare ขอเสนอ Makeover แม่ลูกอ่อนเน็ตไอดอลรุ่นแรกของเรานะคะ คุณนายเดือนจังนะคะ ที่มีผู้ติดตามถึง ห้าพันกว่าคนไลค์นี่เป็นร้อยเป็นพันนะคะ แต่ตอนนี้ตั้งแต่มีลูกก็เสียสละที่จะดูแลลูกดูแลสามีจน ไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัวเลย วันนี้เราเลยมาปลุกไฟในตัวเธอมาเจอกับคุณนายเดือนจัง
ค่ะวันนี้เรานะคะมาดามหมิง Makeup and Skincare
ว่าจะเปลี่ยนลุคเป็นเซเลบยังไงมาดูค่ะ
มา makeover เน็ตไอดอลรุ่นแรกบอกไว้เลยเมื่อก่อน Facebook ใครติดตาม ห้าพัน กว่าคนนี่ถือว่าแบบสุดยอดแล้ว เมื่อก่อนเปิดร้านเสื้อผ้าทำให้มีลูกค้ามากมาย แล้วก็วัยรุ่นนี่กรี๊ดตั้งแต่สมัยไอ้เนี่ยอะไรวะ อะไรอะไรรักผัววะ เอมมี่
อ๋อเอมมี่
สมัยเอมมี่ดังๆ คนนี้นี่สูสีมาเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนลุคเพราะว่าคุณนายเดือนเนี่ยตั้งแต่เขามีลูกเขาก็แบบไม่ค่อยได้แต่งตัวทุ่มเทไปกับลูกทั้งหมด เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแปลงดู อดีตเคยเป็นอะไรจ้ะ คิมเบอรี่
อืม
หน้าเขาเหมือนคิมเบอรี่มาก ตาเป็นสีที่ไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์สวยมาก ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนลุคเดี๋ยวออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชม
อันดับหนึ่งนะคะที่ฉันเช็ดด้วยโทนเนอร์ใบบัวบกแล้วก็ลงบำรุงด้วยใบบัวบกเรียบร้อย แล้วเราก็จะลงกันแดดของใบบัวบกนะคะ เนื้อกันแดดจะเป็นสีเขียวอ่อน ช่วยปรับผิวให้สว่างขึ้นหนึ่งระดับ แล้วก็ช่วยควบคุมความมันด้วย แล้วก็ทำให้ผิวผิวหมองคล้ำของเราดูสว่างสดใสขึ้น เสร็จแล้วก็ลงด้วย primer ของโซราถูกและดีค่ะ เข้าได้ทุกสีผิวไม่ว่าคุณจะผิวเข้มผิวอ่อน เขาจะปรับไปตาม undertone ของเราได้ เพราะฉะนั้นสีอะไรก็ใช้ได้นะคะนี่ และเสร็จแล้วดิฉันก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Q Plate กบตรงบริเวณที่คุณนายเดือนเขาเป็นกระนะคะ กลบแค่ตรงกระเท่านั้น ตรงที่ไม่ใช่กระเราจะไม่สนใจใด ๆ ทั้งสิ้น เออ เราจะเอาแค่ตรงกระเท่านั้นพอนี่เห็นไหมคะ พอกลบตรงกระปุ๊บผิวหน้าก็จะดูเรียบเนียนขึ้นอีกหนึ่งระดับทันทีดิฉันวันนี้ฉันใช้สีส้มในการปัดแก้มเพราะว่าสีส้มจะฆ่าพวกสีฝ้าสีกระได้ดี เวลาเราเป็นกระหรือฝ้าเนี่ยเวลาเอาสีส้มไปปัดเขาจะทำให้เบลอสีเม็ดสีเมลานินตรงนั้น ดูกลืนไปกับผิวได้มากขึ้น สีชมพูอย่าปัดนะคะ จะออกเทาทันทีค่ะ นี่ปัดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะที่ฉันจะใช้ shading ของแป้งบูเต้เบอร์สามนะคะ เพราะว่าผิวสีน้ำผึ้งเนี่ยเราจะช่วยกลบให้สีเนี่ยมันละมุนขึ้นดูหน้าไม่เขียวไม่เทานะคะ สีนี้ใครเป็นสีน้ำผึ้งคือสวยมาก เสร็จแล้วดิฉันใช้แป้งรันของคุณป้อมวินิตนะคะเซตอีกรอบหนึ่ง นี่ปลายคางจมูกเล็กน้อยแก้มนิดๆใช้แบบแรงวนๆๆๆนะคะ เราจะไม่ลงเยอะแยะมากมาย แล้วคิ้วที่ฉันคือปัดของ Intuit ด้วยสีน้ำตาลนะคะ ปัดอย่างเดียวไม่เขียนเลยเรียงตัวกันสวยงาม ส่วนลิปใช้ของเมลวลินสองสีด้วยกันค่ะ เป็นสีนูดแล้วก็สีชมพูอมส้ม เสร็จแล้วก็หนีบผมเบาๆนะคะทำรอนนิดหน่อยเพราะว่าคุณนายเดือนเนี่ยเขาจะผมค่อนข้างจะบางนะคะ เพื่อให้ผมมันดูมีเนื้อผมได้มากขึ้น ไม่ฟุ้งกระจายเพราะการที่ผมฟุ้งก็ไม่สวย มาดูตอนเสร็จเลยจ้า
แล้ววันนี้นะคะ ก็พาคุณนายเดือน คุณนายเดือนพามาสิเอออุ้ยอาหารหมด ที่แคนโทรี่ค่ะ อยากให้คุณนายเดือนนะคะ ให้กำลังใจผู้หญิงที่ ไม่แต่งตัวแล้วปล่อยตัวอยู่ที่บ้านนะคะลุกขึ้นมาแต่งตัวให้กำลังใจกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็เป็นผู้หญิงนะคะ ก็แต่งตัวนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ จะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ออกนอกสถานที่ต่างๆ ก็แต่งตัวไว้นะคะ เพื่อเป็นคือเป็นรักษาบุคลิกของตัวเองด้วยนะคะ
ชอบ
บุคลิกของตัวเอง เรารักตัวเองเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
ไม่ใช่เพื่อใครเนาะเพื่อตัวเอง
ใช่เพื่อตัวเองค่ะ
ลูกกี่คนลูกกี่คน
ลูกสองแล้วค่ะ
ลูกสองสามีรักมากค่ะคนนี้ห่วงมากไม่ได้ไปไหน
รักหรือเปล่าไม่รู้
ต้องแต่ง
<laughs> ต้องถาม
ต้องแต่งไว้แล้วก็คุณนายเดือนเนี่ยบอกเลยนักช็อปเสื้อผ้านะคะล้นตู้ค่ะเอาโอกาสมาใส่ซะบ้างนะวันนี้มา
ให้กับเด็กๆนะคะไม่มีเวลาได้ดูแลตัวเองนะคะ
ลืม ใช่ พอจับมาแต่งเสริมเติมแต่งมงลงคุณพระแบบนี้เลยค่ะ
<laughs>
คุณเดือนเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ลุกขึ้นมาแต่งตัวกันนะคะ
งามเออ
คุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปนี้ของช่อง Madam ming แล้วก็ ฝากเพจ Madam ming ด้วยนะคะ เพจ Makeup and Skin Care นะคะ Madam ming นะคะ ช่างแต่งหน้าทำให้ลดอายุลงได้เชี่ยวชาญการแต่งหน้าเป็นช่างหน้ามา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพจ Madam ming ด้วยนะคะ ถ้าชอบผลงาน Madam ming มาพูดมาคุยมาถามกันได้ตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ